สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนาย GIMGAMER และนาย Neno นะครับ ในเกมที่มีชื่อว่า Sacred นะครับผม ตอนนี้ก็ อยู่ที่ Act 3 นะครับ เราก็มาใน chapter แรกเลยนะครับ
ใช่แล้ว
นะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ก็ลุยกันเลยดีกว่า นะ
The mysterious merchant claimed that the second artifact could be found at the top of a great tower in the untamed plateau to the north.
รอบนี้นี โน่ก็ไปฟาร์มมาอีกแล้วนะ ครับ ผมก็ตามไม่ทันแล้วเนี่ย
โอ้ย
โหด โหดโหดแล้วมั้งเนี่ย
This was a place most
ตีทีเดียวบอสห
อย่า
sane people would not travel to willingly.
ลับแล้วมั้ง เนี่ย
โอ้ถ้าขนาดนั้นนี่กูไม่เล่นแล้ว
To make matters worse, the
แหละ
<laughs>
artifact was said to be guarded by a terrifying monster that was
เออ
อะไรวะตัวห่าอะไร
feared and worshipped by the savage inhabitants of the land.
วะเนี่ย เขาว่าเป็นบอสใหญ่ชัวร์เลยสัส
แม่งช้างเลยวะ
It was a dangerous mission, but the
แม่งมีปีกด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ช้างละแม่งมังกรหรือเปล่า
มังกรปะ
Driven by the promise of great riches,
โอ้ถ้าจะโหดว่ะ
they accepted the mission
อยู่บนหอคอยด้วย
อยู่บนยอด เออ
and headed off into the wilderness.
หอคอยอะไรเนี่ยดวงตาเซาโลเปล่า <laughs>
กูก็ว่างั้นแหละมันบอกว่า artifact อีกชิ้นอยู่ที่ไอตัวเฮียเนี่ย
แม่งเก็บไว้ในฟันมังกรเปล่า
กูก็ว่าในท้องมันเปล่า ตัวห่าอะไรวะ
ตัวเหี้ยอะไรวะ <laughs>
โอ้ย
อู้ ลาวาไอ้เหี้ย
โอ้ดีละมีเพื่อนมาลองเชิงให้ก่อน
ไอ้เหี้ย
<laughs> ทีหลังกูจะได้ไม่เหยียบไปสัตว์
มึงรักกูจังเลย กูธนูอัดไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยธนูกูแรงนะ โอ้ อ๋อเป็นรีบเหรอ
เออลิฟกับออย
ตาม รีบกับออยเหรอ
โอ้ยกูท่านี้แรงว่ะ
นั่นแหละ
ท่านี้แรงว่ะไอ้สัตว์
ดีดีเอาไว้เคลียร์ทาง
โอ้กูจะใช้แต่ท่าไอ้เฮียเนี่ย
<laughs> อะไรวะ กูยิงอะมาเฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ อ้าว
ไม่ต้องกระโดดยิง
ตายดิเฮ้ย กระโดดยิงมันกากอะยิงได้แค่3นัดเอง มึงก็ระเบิดซะโหดเชียวเอา
กู
กูว่ามึงเลิกเล่นเถอะอย่างเงี้ย
นานหน่อย นานหน่อยทีเดียวตายไอ้สัตว์
<laughs>
นี
โหดอะโหดสัตว์อะ
่
กูจะได้อะไรจากการเล่นบ้างเนี่ย
มา
<laughs> กูมาดูตังอย่างเดียวใช่ไหม มีอะไรบ้างอ้าวบายบาย
กดอันติเล่นดิ
มึงอ่ะ
อ้าว
อ่ะกูก็ได้มา
เออนั่นนะ
โอเคใช้ได้อยู่ อู้
อ้าวอ้าวอ้าว
<laughs>
อะไรวะ
มึงอยากรู้เหรอว่าข้างล่างมันสูงเท่าไหร่เนี่ย
ใช่แล้ว
อะไรวะบูชายัน
ทำอะไรกัน มันขึ้นคอมกันด้วยไอ้สัส
ไม่ จับละ อะไรวะ ฆ่าคนนอกฆ่าคนนอกให้หมด
ระเบิดแม่งเออเออ
เพื่อ
มันหายตัวได้ไอ้สัสไอ้เหี้ย
อะไร กา
หายตัวมาหลังกูเอา
มันหายตัวเข้าลาวาเลยเนี่ย ฉลาดมิใช่น้อย
เหี้ยแม่งโกงว่ะไอ้หาเนี่ย
เฮ้ยเกาะ
มีเกาะตกด้วย
เท่าไหร่อ่ะ34ใส่เลย เกาะมึงเท่าไหร่แล้ว
โอ้ 50 เอง
ไอ้เหี้ย เลิกเล่นเถอะอย่างเงี้ยแหมเร็วจังเลย
<laughs>
เออ
กูกลัวโดนเหวี่ยงว่ะกูลงมาด้านล่างแล้วไอ้สัส
อุ้ยกูโดนแล้วเนี่ย กูมาแจมมึงเล่นละ มาได้หมดได้หมด
เออ กูว่าปล่อยมันโดนไอ้นั่นทุบตายดีกว่าวะแม่งประหยัดแรงไอ้สัสมึงดู
<laughs> เอากูอยู่ซูนนี่เอาเวนเอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยกูจะตายละ กูตอดอยู่ข้างล่างนั่นแหละ
แม่งแรงสัส
ช่วงที่มันลอยนั่นแหละกูตอด <laughs> ช่วงที่มันลอยนั่นแหละ
นั่นนะ
กูทำ damage
มึงมึง มึงปั๊มยาไปมึงปั๊มยา
ฮะ
มึง นั่นน่ะ
ฮะ อ่ะกูปั๊มก็ได้มา
เออแล้วมึงก็เก็บ
เก็บดิ
เก็บดิ
เก็บดิ ยาเลยอ๋อเก็บละ มันไม่ยอมเก็บอะเมื่อกี้ อีเมม้าน้ำบินได้แล้วโคตรเกลียดเลยเนี่ย มันจะเยอะ
เอาแม่งใครแตกไอ้สัส
เฮ้ยฮะมีไข่แตกด้วย
เออ โอ้โหมาโยมายาหาหาอะไรล่ะ
หยอหยอ หย
โดน
อ
มันขว้างระเบิดได้ด้วยเหรอวะ
อือหือ มันโหดมันโหด
แม่ง แม่งอยู่ไกลมันขว้างระเบิดแล้วหายตัวได้ไอ้สัสโกงไอ้เหี้ย
มันต้องทำใจแบบโอ้โหอันนี้
ว่า ว่า โกงแล้วนะ
แอค3แล้วอือหือ ปลาในลาวา
มีปลา
ปลาในลาวา
กูว่าไม่ใช่ลาวาละ กูว่ามันเป็นนะบ่อพิษปะ
เหรอกูว่าลาวานะแม่งมีปะทุด้วยอะ
เออ นั่นน่ะดูเขียวๆดิมันขึ้นเขียวถ้าลาวามันก็เป็นแดงๆดิไฟ
ฮะเกี่ยวเหรอ
เออ
ไม่รู้อ่ะ เอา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  กูโคกโคก
นั่นน่ะนั่นน่ะมึงดูดิมึงดูดิ
โอ้ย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 
มันพิษนะอืม
มาดังซี่ซี่เลยเย็ดเข้
กูว่ามันเป็นบ่อพิษนะ
เหรอ ไม่รู้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อุ้ยเออ ถ้า
โอ้เหี้ยอะไรอะ
เอ้าโดนเฮียอะไรแดกอะ กูว่าเป็นไอปลา
โอ้ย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  อือหือ
ไอปลาเนี่ย
ปลาเลวอีปลาสารเลวตายซะ
โอ้ย
เสยเสยเสย
มาอีกละ โอ้ยกูไม่ไหวละกูไม่ไหวละ
กูเวลอัพเลย มึงสีไก่แล้วมึงเฮกเลยเหรอ
เออดี
แหมไม่ตายก้นหีบมาเล่นเลยนะ
โอ้ยโอ้ยกูลงไปแช่น้ำเล่นละ
อยากอาบน้ำแล้วเพื่อน
แม่งตังอยู่ในน้ำไอ้เหี้ย
โอ้โห
อ่ะ
กูขอแล้วกัน
มึงไงเก็บ
อือหือ
นั่นไง ไอปลาเหี้ยนี่ก็
<laughs> มาถึงเจอปลาเลย มากูขออันติหน่อยดิ อันติ
เฮ้ย
ต
ฮ่าฮ่า
ู ตายเลย
โอ้ท่าแรงสัตว์ เฮ้ยดาบกูว่าดาบแรงนะนะดาบแรงนะ
เก็บตังค์อยู่ เฮ้ยแรงแรงแรงใช้ได้เลย ต้องเก็บ เอากูทำอะไรของกูเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเก็บขวดเมื่อกี้ไปแล้วเป็นขวดอะไรเนี่ย
เออ
เลือดเหรอ
เขียวดิ
เขียวเหรอมึงต้องเข้าใจว่าตากูแบบตาบอดสีอ่ะเข้าใจไหม
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยทำไมมันไม่เก็บวะ
อันนั้นอันนั้นขวดแดงนะขวดแดง
อ้าวแล้วกูถามขวดแดงใช่ไหมไม่ใช่ขวดเขียว
กูบอกขวดเขียวกูเก็บ
อะไร
เออนี่ ท่าไม่โง่สัตว์
นะกูอัพแอคแท็กกระเด็กอย่างเดียวเลยเนี่ย นะ
กูอัพ defense ว่ะ
มึงต้องตัวหนาๆเพราะว่ามึงชนไง
กูบางไอ้เนี่ยกูไม่ใช่อะไรหรอกกูบางกูเลยต้องอัพ
<laughs>
defense
กูก็ไม่ต่างกันหรอกเพื่อน แต่กูแบบรอตุ๋ยไง <laughs> รอตุ๋ยไง
โอ้ mage tank ไอ้เหี้ย mage มาสายไหนวะเนี่ย
<laughs> เล่นมังไง เน้นคำ
ถ้าได้อย่างนี้
เน้นคำเลยเดี๋ยวสักพักมี skill ขี่เจ็ตไอ้เหี้ย
โอ้ไอเจ็ตนี่กู มึงแน่ใจเหรอให้กูขี่ไอ้แต่
<laughs> ไม่อะมึงนั่งอยู่เฉยๆ เดี๋ยวกูขี่เองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงได้ด้วยวะ
มันยิงพิษไอ้เหี้ยมันยิงถ้าเราโดนรัวๆมันเป็นพิษนะเว้ย
เหรอ
กูเออ
เหี้ยทำไมมันโหดจังวะ หยอหยอ กูตอดเลยอะมาโอ้ยโอ้ย เหี้ยเสยเสย
กูจะยืนไหว้ครูทำหอยอะไรแล้วครับ
เฮ้ย
นั่นแหละแอปเปิลแอปเปิลโอ้ย
ไอ้แอปเปิล
มันโหดว่ะ ไอที่มันเหมือนชัยพัฒน์นี่มันโหดว่ะ
เออ
หายตัวได้
นี่ ลมซะทุบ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 แม่งแดกคาน้ำเลยเอามา
กูกระเด็นไปใส่แอปเปิลเลยสัตว์กูว่าจะให้มึงเก็บมันเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตรงนี้มีอ้าวอ๋อได้ละได้ละ
นั่นน่ะ มึงไง
<laughs> กูเห็นมึงเก็บแล้วเมื่อกี้
โอ้ Big Mama
Big Mama
Creature!
แม่ง
This is the third time this week!
ตัว
โอ้ไอห่านั้นแบกไม่ไหวไอ้สัตว์
น่าสงสารแม่ ง
Away, are you?
ตัวยังถึก แบกไม่ไหว
Nobody makes a fool out of me! Attack, my dearie!
อะไรวะ Attack my darling โหไล่อัดเลย โอ้ ล้มไปตัวหนึ่ง ด
นี่เป็นไง
ีดีดีแรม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 ใช้ได้ใช้ได้
เอฟเฟกต์กูติดน้ำแข็งไอ้สัตว์กูขอขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยนี่ แม่ง ราชา
อ๋อ
มึงเอาเลยกูตอดอยู่ข้างหลังเนี่ย
ไอ้สัตว์
<laughs> กูตอดอยู่ข้างหลังนี่แหละ
เออทุบมันทุบมัน
เนี่ย เอมันนี่
Stop killing my troops already! Enough of this!
อืม
<laughs> นี่
I have an artifact waiting for me.
กูหยุดก็ได้มันก็เลิกส่งมาสักทีเอา artifact มาให้กูได้แล้วจะได้จบเกม
อืม
นี่แม่ง
โอ้ทุบทีเป็นพันเลยไอ้สัตว์
<laughs>
โอ้ยไอตัวนี้ทุบแรงว่ะ
โหดโหดโอ้ยกูโดนทุบแหลกเลยกูโดนทุบแหลกเลยเฮ้ยตัวกูอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้า
<laughs> ไอ้เหี้ยนัวเกิน ทุบทีแม่งเป็นควันเขียวเลย
ไม่รู้อะ อ๋อเอากูตกไอ้เหี้ยตกม้า
โอ้ โอ้ชิบหายชิบหายกูชิบหายละ
กูเสียม้าไอ้สัตว์กูเสียม้า
ไอ้เหี้ยนี่ นี่ ยังไม่ตายอีกเหรอวะ เอออย่างนั้นแหละกว่าแม่งจะตาย
กูปลดล็อกเลยเว้ย
รำคาญชิบหายเลย
มึงก็ปั๊มยาแล้วมึงก็เก็บซะ
โอเค เอาละ
เออนั่นน่ะ
แรม ขี่ไป
มา กู
ขี่กิมล็อกไป
ได้หมดอะ จังหวะนี้
อ๋อ แม่ง เกรียนสัตว์
มาดิไอ้สัตว์โอ้กูตกไอ้เหี้ย
อุ้ย เฮ้ยหวานหวาน
เอ้าเอ้าเฮ้ยเฮ้ยนี่พ่อมึงเอ้า
เอา
ไปซะละไอ้สัตว์
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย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  โหดโหดขว้างระเบิดด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยกูก็โดนว่ะ
แม่งกูเฮดบัตเลยสตันไปซะไอ้สัตว์ แม่งโจมตีโคตรโคตรด้อยเลยอะตัวกู
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
เป็นไงขวาน ไม่แรงว่ะ
เฮ้ย ควันดีควันดีใช้ได้ใช้ได้ ตีผลึกไม่ได้วะ
กูก็ว่านั้นนะ
ตีหินกิว <laughs> เนี่ยแรมแรม เฮ้ยตัง
โอ้โห
<laughs> กูลงทุนลงไปเก็บเลยเนี่ย โอ้โห
ใครใครใคร
เฮ้ยเฮ้ย นี่กูซอยก่อนละกูซอยก่อนละ
เฮ้ยตัวห่าอะไรวะ
นั่นนี่ leader เปล่าเป็น leader เปล่ากูซอยแม่งเลยมา อู้อู้อู้ อื้อหือ โหแท้โหแท้โอ้โอ้
แม่งมีหนามด้วยกูไม่ไหวละ
<laughs> เซไก
เออ นั่นแหละ
มึง ulti สามหลอดใช่ไหม
เออ
ลงทุนน่าดูนะเพื่อน เฮ้ย
โอ้โหกูไม่น่าใช้เลยไอ้สัตว์
โอ้ ไม่เป็นไร
มา
กูมาทำร้ายใครก่อนเลย แจะแจะ มา
คุ้มกันกูด้วยไอ้สัตว์
มา
โอ้ย
เดี๋ยวกูอันตีเอง อันตีฟิว เอาไอ้เหี้ยไม่โดนมั้งเฮ้ยโดนโดนโดนใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่โดนโดนโดน
ว้าว
แม่ง เอองั้นแหละงั้นแหละจะตายหาละ เยี่ยม
อ่ะมึงก็ปั๊มแล้วมึงก็เก็บซะนั่นน่ะ
เก็บเก็บ ไหน ฮะ
โอ้โหอันนี้แรงอันนี้แรง
มึงมีที่แรงกว่าใช่ไหม
ใช่แล้ว
กูใช้ลูกตุ้มแม่งเลย
โอ้ damage กู200กว่าเอง260กว่าเอง
ไม่ไหวว่ะ โอเคมา2ด่านแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคงั้นก็ตัด
ใช่แล้ว
part เลยแล้วกันนะครับ เอาละครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ